อุ๊ยคู่พระนางช่อง3ควงแขนเช็คอินอเมริกาหวานเบอร์นี้เรียกแฟนได้ยัง หวานกันต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับคู่รักพระนางช่อง3อย่างอาเล็ก ธีรเดชกับโบเมลดาก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลแถมยังสาดความหวานเวอร์ออกมาให้แฟนคลับได้เห็นกันด้วยและครอบครัวของทั้งคู่นั้นยังสนิทกันมากลงตัวเสมือนว่าเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วและล่าสุดอาเล็กโบได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพร้อมทั้งเช็คอินนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาภาพคู่ใบแรกของทริปนี้หวานกันมาตั้งแต่บนเครื่องบินเลยทีเดียวหลายคนเห็นแล้วต่างพากันแซวเพราะความน่ารักของทั้งคู่และความหวานที่สาดใส่กันและทริปนี้ที่พิเศษสุดๆเพราะเป็นทริปที่ฉลองวันเกิดให้กับโบล่วงหน้าด้วย